สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งงานนี้ก็เป็นงานที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดขึ้นต่อเนื่องมาปีนี้เป็นปีที่ สาม ติดต่อกันนะครับ วัตถุประสงค์ของการจัดงาน Bangkok Fintech Fair ก็เพื่อที่จะต้องการส่งเสริมให้ประชาชนภาคธุรกิจได้ตระหนักถึงความรู้ความเข้าใจที่เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีทางการเงินสมัยใหม่นะครับแล้วก็จะส่งเสริมให้เกิดความร่วมมือของให้ผู้ให้บริการทางการเงินที่หลากหลายในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีทางการเงินหรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า FinTech นะครับ FinTech จะมีบทบาทสำคัญมากสำหรับโลกยุคใหม่นะครับที่จะเป็นโลกที่เข้าสู่ในโลกที่เป็นดิจิทัลมากขึ้นรวมทั้งจะเพิ่มโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจทั้งธุรกิจที่เป็นสถาบันการเงินและก็ธุรกิจที่ไม่ใช่สถาบันการเงินรวมทั้งจะช่วยทำให้ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้าถึงบริการทางการเงินที่ถูกลงมีต้นทุนถูกลงและก็มีประสิทธิภาพเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับและที่สำคัญอีกด้านหนึ่งก็คือจะช่วยทำให้การบริหารความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องกับทางการเงินมีประสิทธิภาพสูงขึ้นด้วยนะครับในปีนี้การจัดงาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ เราก็ต้องปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์นะครับเนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับเราก็ได้เลือกที่จะจัดงานในลักษณะที่เป็นที่เป็น virtual conference แทนนะครับแทนการที่จะมาพบปะกันที่ธนาคารแห่งประเทศไทยเหมือนเหมือนทุกปีที่ผ่านมาก็ต้องขอบคุณนะครับที่ปีนี้ก็ยังมีผู้ที่สนใจที่เข้าร่วมนะครับลงทะเบียนเข้าร่วมกับงาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ จำนวนมากเหมือนทุกปีแล้วก็มีผู้ให้บริการทางการเงินแล้วก็มีตัวอย่างจากภาคธุรกิจจำนวนมากเช่นเดียวกันนะครับที่เข้ามาร่วมกันเพื่อที่จะแลกเปลี่ยนแบ่งปันความรู้และก็ประสบการณ์ด้วยกันนะครับหัวข้อของการจัดงานในรูปแบบที่เป็นออนไลน์ในปีนี้เราใช้ชื่อว่า Digital Transformations for the New Normal หรือพร้อมรับวิถีใหม่ เอส เอ็ม อี ก้าวต่อไปด้วยดิจิทัลนะครับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ผมคิดว่าคล้ายกับการที่มีคนมากดปุ่ม fast forward นะครับทำให้หลายอย่างที่เราคิดว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเปลี่ยนแปลงไปเร็วขึ้นกว่าเดิมมากนะครับในการประยุกต์ใช้ดิจิทัลก็เช่นเดียวกันนะครับโควิด สิบเก้า ได้มากดปุ่ม fast forward ทำให้ เราต้องเร่งนะครับในเรื่องของการการปรับตัวนะครับการ transform ตัวเองให้เข้าสู่โลกดิจิทัลให้ให้เร็วมากขึ้นนะครับ ในในโลกข้างหน้าเราพูดกันถึงโลกหลังโควิด สิบเก้า ที่เรามักจะบอกว่าเป็นชีวิตวิถีใหม่ และจะเป็นชีวิตวิถีใหม่สำหรับทุกคนนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตวิถีใหม่สำหรับภาคประชาชน หรือชีวิตวิถีใหม่สำหรับธุรกิจด้วยเช่นเดียวกันนะครับจะเกิดการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างมากนะครับสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยก็คือเทคโนโลยีดิจิทัลจะเข้ามาเป็นหัวใจสำคัญนะครับเข้ามาเป็นกลไกสำคัญ ที่ไม่ว่าจะเป็นภาคประชาชนหรือภาคธุรกิจก็ต้องเร่งปรับตัวเข้าสู่โลกใหม่ โดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเนี่ยเป็นเรียกว่าเป็นหลักนะครับของการปรับตัว เราจะต้องเผชิญกับการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้น เพราะว่ามีกำลังการผลิตส่วนเกินที่เกิดขึ้นที่มากนะครับไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น แต่ในระบบเศรษฐกิจโลกด้วยนะครับการที่ใครก็ตามที่สามารถใช้เทคโนโลยีดิจิทัลจะช่วยลดต้นทุนนะครับไปพร้อมๆกับช่วยยกระดับ รูปแบบการทำธุรกิจนะครับของตัวเองได้ เทคโนโลยีดิจิทัลก็มีบทบาทสำคัญอีกด้านหนึ่งในช่วงเวลาที่เราต้องมีการล็อกดาวน์นะครับการที่ต้องรักษาระยะห่างทางสังคม ไม่สามารถที่จะติดต่อพบปะทำธุรกิจกันได้แบบเดิมนะครับเราก็จะเห็นได้ชัดนะครับว่าธุรกิจไหนในช่วงที่ผ่านมาที่ประยุกต์ใช้ดิจิทัลก็สามารถที่จะก้าวข้ามและความยากลำบากในในช่วงเวลานั้นๆแล้วก็นำไปสู่การปรับตัวได้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการปรับตัวให้เข้าสู่กับโลกดิจิทัลให้สอดคล้องกับวิถีของโลกใหม่เนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญที่ก็จะมาช่วยสร้างในเรื่องของ resilience นะครับหรือความที่จะสามารถที่เราจะสามารถทน ทนทานพร้อมรับกับการเปลี่ยนแปลงที่คาดเดาได้ยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ธนาคารแห่งประเทศไทยตระหนักถึงความสำคัญในการที่จะส่งเสริมให้เกิดการปรับตัวนะครับให้เข้าสู่โลกในยุคดิจิทัลนะครับที่จะต้องทำเร็วขึ้นทำให้กว้างไกลขึ้นกว่ากว่าเดิมมากนะครับในในช่วงที่ผ่านมาท่านที่ติดตามงาน Bangkok Fintech Fair มาต่อเนื่อง หรือท่านที่ตอบติดตามงานของธนาคารแห่งประเทศไทยมาโดยต่อเนื่อง ก็จะเห็นว่าเรามีนวัตกรรมทางการเงินหลายอย่างนะครับที่เกิดขึ้นในในช่วงที่ผ่านมา นวัตกรรมทางการเงินเหล่านี้เนี่ยก็เป็นกลไกที่สำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยทำให้เกิดเกิดเกิด Digital Transformation ในวงกว้างได้ อาจจะขออนุญาตยกสามสี่เรื่องนะครับเป็นตัวอย่าง อันแรกเลยก็คือเรื่องของระบบการชำระเงินครับที่เรียกว่าเป็น instant payment ครับหรือ Prompt Pay ของเรานะครับ Prompt Pay ที่เริ่มขึ้นมาเมื่อประมาณเกือบเกือบสี่ปีที่แล้วนะครับวันนี้ก็ได้รับการยอมรับจากประชาชนในในวงกว้างนะครับมี คนที่ลงทะเบียนกับ Prompt Pay ด้วย ไอ ดี ไม่ว่าจะเป็นเลขบัตรประชาชนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขหมายเลขโทรศัพท์ก็ดีนะครับหรือเลขประจำตัวนิติบุคคลก็ดีเนี่ยมีการลงทะเบียน Prompt Pay ครับสูงถึง ห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้าน ไอ ดี แล้วก็มียอดการใช้งานนะครับที่ทำลายสถิติใหม่อยู่เรื่อยๆ สูงสุดก็ถึง ยี่สิบ ล้านรายการต่อวันนะครับ คิว อาร์ Code Payment ก็เป็นกลไกหนึ่งที่มาต่อยอดจากระบบของ PromptPay นะครับในช่วงที่เราต้องล็อกดาวน์กันจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็มีคนที่มาใช้ คิว อาร์ Code สำหรับการจ่ายเงินการชำระเงินเพิ่มสูงขึ้นมากนะครับวันนี้ก็มีคนที่รับเงินรับการจ่ายเงินผ่าน คิว อาร์ Code สูงถึงหกล้าน หกล้าน ไอ ดี นะครับ เราก็เริ่มเห็นการที่เราค่อยๆปรับตัวเข้าสู่ PromptPay ได้ส่งผลให้การใช้ธุรกรรมการชำระเงินแบบเดิมๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการใช้เช็คนะครับการเบิกเงินสดจากตู้ เอ ที เอ็ม หรือการทำธุรกรรมเบิกถอนเงินสดที่สาขาธนาคารพาณิชย์เนี่ยก็ลดลงเรื่อยๆนะครับเริ่มเป็นสัญญาณที่ดีที่ทำให้แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจไทยโดยรวมก็เริ่มปรับตัวเข้าสู่ในในโลกดิจิทัลเพิ่มมากขึ้นนะครับธุรกิจไหนก็ตามนะครับที่หันมาใช้ PromptPay หันมาใช้ คิว อาร์ Code หันมาใช้ Digital Payment นะครับก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้ต่อเนื่องในช่วงที่เราต้องมีการล็อกดาวน์จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า แล้วก็ขยายขยายโอกาสทางธุรกิจเพิ่มขึ้นด้วยจากจำนวนผู้บริโภคนะครับตลาดใหม่ๆที่สามารถเข้าถึงได้ด้วยช่องทางการการค้าขายแบบออนไลน์ ถึงแม้ว่าเราจะมีพัฒนาการทางด้าน PromptPay ที่ที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ก็เชื่อว่ายังทำต่อยอดกันได้อีกมากนะครับสามารถที่จะมี business solutions ที่อาศัยช่องทางการชำระเงินของ PromptPay ทำให้กว้างได้มากขึ้นลึกได้มากขึ้นเพื่อจะตอบโจทย์ในภาคธุรกิจได้ได้เพิ่มขึ้นอีกมากนะครับ อีกโครงการหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เริ่มต่อเนื่องมาในช่วงสองปีที่ผ่านมาก็รู้จักกันในชื่อสั้นๆว่าโครงการอินทนนท์นะครับโครงการอินทนนท์หรือที่ภาษาอังกฤษก็เป็นโครงการของการ ทำเรื่อง Central Bank Digital Currencies นะครับสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางนะครับเราได้ทำการทดสอบนะครับแล้วก็พัฒนาต้นแบบนะครับซึ่งก็มีพัฒนาการโดยต่อเนื่องตั้งแต่การทำระหว่างการชำระเงินด้วยกันเองนะครับระหว่างธนาคารแห่งประเทศไทยกับธนาคารในประเทศไทยแล้วก็ขยายวงเชื่อมต่อไปสู่ธนาคารกลางต่างประเทศนะครับเราก็เพิ่งทำการทดสอบการโอนเงินข้ามประเทศกับธนาคารกลางฮ่องกง รวมทั้งไปเชื่อมต่อกับระบบการชำระเงินของตราสารที่สำคัญด้วยก็คือเรื่องของตราสารพันธบัตรนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นหัวใจอันหนึ่งที่ธนาคารกลาง ชั้นนำของโลกเนี่ยจะต้องให้ความสำคัญนะครับแล้วก็วางแผนในการที่จะพัฒนา Central Bank Digital Currency ต่อไปในอนาคตนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่หลายท่านคงจะมีโอกาสได้ทดลองใช้นะครับก็คือการนำเทคโนโลยีชีวมิติหรือที่เราเรียกว่าเป็น Biometrics นะครับเข้ามาใช้ในเรื่องของการยืนยันตัวตนเพราะว่าการจะทำธุรกรรมทางการเงินที่เป็นดิจิทัลนะครับปฏิเสธไม่ได้เลยเราต้องก้าวข้ามอุปสรรคที่สำคัญก็คือการยืนยันตัวตนโดยอาศัยเทคโนโลยีดิจิทัลแทนที่เราจะต้องเอาตัวของเราไปแสดงตนนะครับที่ที่สาขาหรือที่ทำการของผู้ให้บริการนะครับ วันนี้เราก็เริ่มเห็นการใช้ biometrics นะครับการใช้ facial recognition นะครับเข้ามาในในการทำธุรกรรมทางการเงินเพิ่มมากขึ้น การพัฒนาแพลตฟอร์ม เอ็น ดี ไอ ดี หรือ National Digital Identity นะครับก็เริ่มได้ถูกใช้บริการในภาคการธนาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ อีกด้านหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับทางกระทรวงการคลังนะครับได้ทำให้เกิดขึ้นในช่วงในช่วงปีที่ผ่านมา ก็คือการส่งเสริมให้เกิดธุรกิจ peer to peer lending platform นะครับอันนี้ก็จะเป็นแพลตฟอร์มการให้บริการทางการเงินในรูปแบบใหม่ที่เปิดกว้างมากขึ้นนะครับเพื่อเพิ่มทางเลือกในการเข้าถึงสินเชื่อของประชาชนแล้วก็ เอส เอ็ม อี นะครับก็เชื่อว่าเทคโนโลยีทางการเงินที่เป็น platform base นะครับก็จะตอบโจทย์ในโลกที่เรากำลังจะเข้าสู่ในโลกที่เป็นเป็น platform economy เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ยังมีอีกหลายเรื่องนะครับที่เราจะต้องทำงานร่วมกันเพื่อจะช่วยทำให้เกิด Digital Transformation ของธุรกิจไทยของประชาชนคนไทยในวงกว้างนะครับมีงานที่อยู่ในแผนงานสำคัญของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่อาจจะขออนุญาตเล่าให้ฟังสั้นๆนะครับอีกสองสามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกก็คือเป็นเรื่องของการวางระบบโครงสร้างพื้นฐานการชำระเงิน ที่จะขยายตัวไปสู่ภาคธุรกิจเพิ่มมากขึ้นนะครับเราจะใช้มาตรฐานในการแลกเปลี่ยนข้อมูลทางการเงินมาตรฐานใหม่ ที่เรียกว่าเป็น ไอ เอส โอ ยี่สิบศูนย์สองสอง นะครับในมาตรฐานหรือ message specification ของการส่งข้อมูลทางการเงินรูปแบบใหม่ จะสามารถทำได้ละเอียดมากขึ้นนะครับมีข้อมูลที่หลากหลายมากขึ้น ไม่ใช่ข้อมูลเพียงแค่ใครโอนเงินโอนเงินเท่าไหร่และปลายทางอยู่ที่ไหนนะครับแต่จะสามารถโยงไปสู่รายละเอียดของธุรกรรมที่เกี่ยวข้องได้ เพื่อให้ภาคธุรกิจนำไปสู่การกระทบยอดบัญชีได้สะดวกมากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานสำคัญไปสู่การทำพวกเรื่อง e-invoicing นะครับหรือการทำพวก e-factoring ต่อไป การเปลี่ยนแปลงเรื่องมาตรฐานเรื่องของข้อมูลทางด้านการเงิน หรือข้อมูลการชำระเงินไปเป็น ไอ เอส โอ ยี่สิบศูนย์สองสอง จะต้องเป็นความร่วมมือกันนะครับทั้งสถาบันการเงินนะครับทั้งบริษัทธุรกิจห้างร้านต่างๆ รวมทั้งผู้ที่มีส่วนในการพัฒนาพวกที่เป็นระบบหลังบ้านนะครับให้กับให้กับธุรกิจร้านค้าต่างๆ ด้วยนี่ก็เป็นโครงการใหญ่คิดว่าจะใช้เวลาอีก หนึ่ง ปีครึ่งนับจากนี้ไปนะครับจนกว่าที่จะจะสำเร็จผลและเห็นผลในวงกว้าง เรื่องที่สองที่มีความสำคัญมาก เวลาที่เราพูดถึงโลกดิจิทัลนะครับหัวใจอันหนึ่งของโลกดิจิทัลก็คือในเรื่องของการมีข้อมูลเชิงลึก ข้อมูลรายธุรกรรมนะครับข้อมูลที่เรียกว่าเป็น granular data นะครับที่เราจะสามารถเอามาใช้ประโยชน์ในเรื่องการตอบโจทย์ของลูกค้าที่เป็นเจ้าของข้อมูลนะครับเวลาที่เราทำธุรกรรมผ่านดิจิทัลก็จะมีรอยเท้าดิจิทัลหรือ digital footprint แล้วก็รอยเท้าการชำระเงินดิจิทัลนะครับจะเป็นหนึ่งของรอยเท้าที่สำคัญของ digital footprint ที่เจ้าของเจ้าของรอยเท้านะครับหรือตัวลูกค้าเองสามารถที่จะนำไปทำธุรกรรมได้มาก ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเข้าถึงบริการทางการเงินนะครับการที่จะต้องการให้เกิดการ ปรับรูปแบบของบริการให้ตอบโจทย์กับความต้องการของลูกค้าแต่ละคนมากขึ้นนะครับวันนี้เราก็อยู่ในช่วงของการที่วางระบบนะครับหรือวาง architecture สำหรับการ จัดให้มีนะครับเรื่องของ payment data ที่เป็นที่เป็นที่เป็นข้อมูลเชิงเชิงกว้างเชิงลึกนะครับแล้วก็ลงรายละเอียดรายธุรกรรมเพื่อจะทำให้เกิดประโยชน์กับกับเจ้าของข้อมูลนะครับ เรื่องที่สามก็คือเรื่องของ Digital ไอ ดี นะครับอย่างที่ผมได้เรียนตอนต้นว่าถ้าเราจะเข้าสู่โลกที่เป็น Digital Transformation ได้เนี่ยเราต้องก้าวข้ามในเรื่องของการยืนยันตัวตนให้เป็นการยืนยันตัวตนแบบดิจิทัลได้เช่นเดียวกันนะครับเรามี เอ็น ดี ไอ ดี นะครับแต่ เอ็น ดี ไอ ดี ก็อาจจะยังจำกัดอยู่กับกับบางภาคส่วนนะครับที่เริ่มจากพวกของธนาคารพาณิชย์จะต้องมีการขยายไปสู่ในเรื่องของธุรกิจการเงินอื่นๆไม่ว่าจะในเรื่องของธุรกิจหลักทรัพย์นะครับหรือไปในเรื่องของบริการภาครัฐอื่นๆด้วยและต่อไปในเรื่องของ Digital ไอ ดี ก็จะต้องทำให้เปิดกว้างมากขึ้นเหมือนกับที่เราพกบัตรประชาชนนะครับสามารถทำธุรกรรมได้หลากหลายประเภทไม่ใช่เพียงแค่ในธุรกรรมทางด้านการเงินเท่านั้นนะครับเราก็คาดหวังว่าวันหนึ่งประเทศไทยจะมีบัตรประชาชนที่เป็นดิจิทัลสำหรับพวกเราทุกคนที่ทำธุรกรรมได้หลากหลายประเภทนะครับ เรื่องที่ สี่ก็คือเรื่องของการต่อยอดโครงการอินทนนท์นะครับหรือโครงการ Central Bank Digital Currency ที่จะเชื่อมต่อกับระบบของภาคธุรกิจนะครับถ้าจะทำเรื่อง Central Bank Digital Currency ให้เกิดผลได้จริงจะจำกัดอยู่เพียงแค่การทำธุรกรรมในภาคการเงินคงไม่ได้นะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ธนาคารแห่งประเทศไทยก็ได้เริ่มทดสอบกับบริษัทขนาดใหญ่ที่มีระบบการชำระเงินกับ Supply Chain นะครับห่วงโซ่อุปทานของเขานะครับแล้วก็หวังว่า Central Bank Digital Currency ภายใต้โครงการอินทนนท์ของเราเนี่ยจะสามารถเป็นกลไกสำคัญในเรื่องการชำระเงินในระหว่างภาคธุรกิจด้วยกันเองด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเป็นการพัฒนาต้นแบบที่ที่สำคัญเพื่อจะนำไปสู่การขยายผลในวงกว้างนะครับ มีอีกสองเรื่องนะครับที่ท่านอาจจะเห็นข่าวอยู่บ้างนะครับเป็นบริการทางการเงินหรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินใหม่ที่เราคิดว่ามีความสำคัญมากนะครับอันแรกก็คือเป็นเรื่องของการออก Digital Personal Loan นะครับหรือเป็นหลักเกณฑ์สินเชื่อส่วนบุคคลดิจิทัลซึ่งจะทำให้ประชาชนทั่วไปนะครับสามารถเข้าสู่บริการทางการเงินขอกู้ยืมเงินจากผู้ให้บริการทางการเงินที่เป็นทางการได้นะครับโดยอาศัยข้อมูลที่หลากหลายรอยเท้าดิจิทัลที่หลากหลายไม่ต้องดูในเรื่องของเงินเดือนเป็นหลักหรือสลิปเงินเดือนเป็นหลักเหมือนที่ผ่านมานะครับเพราะเราตระหนักว่าเรื่อง Digital Footprint เนี่ยเป็นเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่จะทำให้สถาบันการเงินหรือผู้ให้บริการทางการเงินใหม่ๆสามารถใช้ในเรื่องการประเมินความเสี่ยงแล้วก็ติดตามติดตามพฤติกรรมของของลูกค้าได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้ร่วมกับหลายภาคีในการพัฒนาก็คือการสร้างระบบนิเวศใหม่สำหรับการทำ Digital Factoring นะครับ Factoring เป็นผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่สำคัญสำหรับธุรกิจ เอส เอ็ม อี เวลาที่ส่งของไปแล้วนะครับได้รับการประทับ รับเรื่อง invoice ต่างๆที่ส่งของเรียบร้อยแล้วแต่กว่าที่เขาจะได้เงินจริงเนี่ยจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับใบรับของเหล่านั้นเนี่ยเป็นใบที่มีความหมายสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการขอสินเชื่อได้แต่ที่ผ่านมาการที่ไม่มีระบบดิจิทัลก็ทำให้ทำให้เวลาที่ใบมีพวกเอกสารต่างๆเหล่านั้นนะครับนอกจากจะมีต้นทุนในการที่จะต้องประมวลผลที่ค่อนข้างสูงแล้วก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ในเรื่องของการปลอมแปลงเอกสารต่างๆได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นการที่จะทำให้เกิดระบบนิเวศที่จะเอื้อให้เกิด Digital Factoring Platform เนี่ยก็จะเป็นเรื่องเป็นเรื่องที่ สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นธนาคารแห่งประเทศไทยก็อยู่ในช่วงของการทำงาน ร่วมกับหลายภาคส่วนนะครับในการที่จะพัฒนาระบบฐานข้อมูลกลางนะครับเพื่อจะ สนับสนุนการการทำเรื่องของเรื่องของ Digital Factoring นะครับเราก็เพิ่งได้ออกเป็น Consultation Paper เรื่อง Digital Factoring เพื่อขอความเห็นจากจากประชาชนสาธารณชนและก็ภาคธุรกิจทั่วไปนะครับแล้วก็จะนำความเห็นต่างๆเหล่านั้นมาประกอบการออกแบบนะครับ ในงาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ นะครับในในปีนี้นะครับผมผมเชื่อมั่นว่านะครับหลายท่านจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับตลอดช่วงเวลาสองวันของเรานะครับเราจะนำเสนอไม่ใช่เพียงเฉพาะในมุมมองของสถาบันการเงินหรือผู้กำกับดูแลเท่านั้นนะครับแต่จะมีประสบการณ์จริงของนักธุรกิจจำนวนมากและก็ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จำนวนมากด้วยนะครับที่ใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการปรับตัวจะมาให้ข้อมูลที่หลากหลายผมเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะครับว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านทั้งในการตอบโจทย์ในระยะสั้นๆของการปรับตัวรับกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า และก็การที่จะปรับตัวให้สอดคล้องกับ ชีวิตวิถีใหม่ชีวิตธุรกิจวิถีใหม่หลังจากหลังจากโควิด สิบเก้า คลี่คลายลงด้วยนะครับ นอกจากนี้เราก็จะมีการนำเสนอแนวโน้มสำคัญที่เกี่ยวกับเรื่องของ FinTech ในด้านการชำระเงินนะครับแล้วก็จะมีการนำเสนอพัฒนาการของสกุลเงินดิจิทัลที่ออกโดยธนาคารกลางที่หลากหลายนะครับเป็นประสบการณ์จากต่างประเทศที่เข้ามาร่วมแลกเปลี่ยนกันด้วยมีการพูดคุยกันถึงการใช้แพลตฟอร์มใหม่ๆเพื่อตอบโจทย์ของ เอส เอ็ม อี นะครับมีตัวอย่างของแพลตฟอร์มของคนไทยที่พัฒนาโดยคนไทยนะครับที่ตอบโจทย์ของธุรกิจไทยที่จะมาเล่าสู่กันฟังมีเรื่องของการพูดถึงระบบหลังบ้านนะครับที่จะมาช่วยทำให้ทุกการทำธุรกิจ เอส เอ็ม อี เป็นดิจิทัลได้มากขึ้นการวิเคราะห์ข้อมูลที่เกี่ยวกับ ของการทำธุรกิจของ เอส เอ็ม อี ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการตลาดนะครับการบริหารจัดการต่างๆเชื่อมั่นอย่างยิ่งนะครับว่าตลอดช่วงสองวันของงาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ นะครับท่านจะได้ความรู้ได้ข้อคิดที่ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งนะครับและผมต้องขอขอบคุณนะครับทุกภาคส่วนที่ได้มีส่วนร่วมสำคัญในการจัดงาน Bangkok Fintech Fair สองพันยี่สิบ ในครั้งนี้ขึ้นนะครับต้องต้องขอบคุณ ท่านทุกท่านนะครับที่เข้ามาสู่ร่วมมีมีส่วนร่วมกันและก็ต้องขอบคุณท่านผู้สนใจทุกท่านนะครับที่ได้ติดตามงานของธนาคารแห่งประเทศไทยมาโดยต่อเนื่องขอบคุณมากครับ